เอาครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีคนบ่หมานอีสานบ้านของเองพี่น้อง ฉลองพระเจ้าใหญ่เฮ็ดกฐิน หาสมทบทุนเฮ็ด สถานที่พำนักเพิ่น เฮาสิพามาปล่อยโคมลมโคมลมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะครับเนาะ แม่นบ่เหรอ โคมลม อะ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกว่าซั่นบ่าวดีว่ายังแม่นบ่แม่นแล้ว วัสดุเฮ็ดจากอีหยังบ่ฮู้ โอ้ย เอาผ้ายางเฮ็ดจังซี่ก็ขึ้นบ่เห็น อ้าวพี่น้อง กำลังสิจูด
ว่าอย่าฝ่าจุดนี่แหละครับ
บอกไปทั่วหลาย
ก็แตกอยู่นี่แล้ว
เบิ่งแนวไอ้นี่เนี่ยพี่น้อง
เออพ่อไปครับเดี๋ยวมันแตกได้อยู่
แตกทางแตก
เจ้าของ โคม
เขียนเขียน
เจ้าของก็มาโคมเหมือนนะ
เอาเอากลางเขียน
เจ้าของก็มาโคมคือกัน เบอร์โทรมีเงินบ่นี่หันมีเงินบ่
ขายครับสามพัน
สามพันเนาะครับผม มีสามพัน
สามพันสามพัน
น้ำเอาเด้อ
ครับน้ำเอาไผอยากได้ สิไปลงทางร้อยเอ็ดพุ่นละบ้ามีว่า ถึงไปลงถึงถึงอยู่บ่น้องไข่
ไปสวรรค์เกียรติเนาะ
ครับ ไปไปสวรรค์ในเขต
สูตรยางก็เริ่มดีดัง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 
เออคืออยู่เอายางมาเนาะ
ไม่อันนี้คือสูตรยาง
เออ
ว่าให้บ่สูตรอยู่
เอาพี่น้องเตรียมปล่อยแล้ว
โคมลมครับ ขนาดสี่สิบแปดแผ่นบ่
แม่นครับ
สี่สิบแปดแผ่นครับ
เบิ่งคงควนเลย
เล่นเท่าไหร่ขึ้นนี่
สี่สิบแปดสี่สิบแปดแผ่น บ้ามีละว่าใหญ่ที่สุดในโลกโอ้ยเหยียบใหญ่พี่น้องแต่ว่าอบขึ้นมาแล้วนี่ บ้า
พ่งขึ้นพ่งขึ้น
คักแท้
พ่งขึ้นพ่งขึ้นครับอบ
ๆอ่า
ที่เรียกแบบแบบอบพ่งขึ้นพ่งขึ้น
กินเหมือ
ครับ
ยัง
เขาไปเจ๊ไม่ใช่ขาดดิ
บ่ดีบ่ถือดอกทางอุบลลมแห้ง
มันก็ฮักมุนเลยเนาะแทนที่ว่าเสียไฟจูเขา
โอ้ยมันมันไม่ควรหลายไว้มันจะ
แม่นแล้ว
ไฟลุกแห้งไรก็ดันโค้มซื่อๆดิ ไฟเอาเขาไปเรื่อยตัว
ไฟเอาเขา
ไฟลูกแห้งก็
แม่
บ่บ่ได้
ไฟเขาดิ หมดเดี๋ยวพยายาม
เอาเนี่ยควรเหรอ
เพียงเพียงกล้วยหน้าตาเป็นไรลูกว่า
ก็ไปไปก็ไปไป
ไปมา
กล้วยแต่แปดลูก
เดี๋ยวมันก็ได้ไฟ สูบอยู่
อืม
ใส่
มาก็สู้ไปวัน
อืมนะ
กันไหม
ไอ้ไอ้บางกระพอกไว้จะ หาหมองผูกเด้อผูกได้ก็ได้เด้อผูกไปผูกไป
ฮะ
บ่บ่
ว่าอยู่เด้อ
หางหางมันเดี๋ยว
ไป
ไปไปไป
ผูกตัวตัวนี้ดิ
เอาลงมาอีกเอาลงมาอีกเอาลง
ผูกแค่ผูกแค่ผูก
ผูกก็ห้อยที่ที่ล่ะห้อยน้ำกันกับ
ผูกความ
หยัง ไอ้เมืองไฟนำเด้อเมืองไฟเด้อผู้ผู้เมืองไฟ
เขียนไว้อีหยังเลยอย่างนี้
กระโพกก็มาปลูกไว้มันจังสิบ่ลาก
ผ้าป่าไอ้ผ้าป่า
บ้านนี้เตรียม
กิน
ปลูกปลูกรอดปลูกใส่กระไดมันกระโพกน่ะ
ปลูกปลูก
สุดท้ายสี่กอบเด้อนั่นไหนล่ะซ่องแล้ว
ดึงไว้บ่ครับ
โอ้ยท่านน่ะตัว
ให้มันให้มันไหลเงียบๆนี่แม่มัน
อ๋อ นี่ครับสิไปน้ำโค้มร่มกันผู้ใดได้กะ โทรมาเด้อครับเด้อเงิน สามพันว่าซั่นคู่ฟ้าว่า
เอาอันนี้แม่ทาง
นี่นี่นี่
เงินอีก สามพัน อยู่ในนี่เด้อพี่น้องนี่ นี่ โอ้สามร้อย
ตอนนี้สมมันจังบ่หลุด
อืมเอา
ก็อย่าให้ลูกคัก
ผู้ใดได้ก็มีเงินอยู่ในนี่นำเด้อครับเด้อ
เอาพอประมาณ
มันสิบ่แข้งข้างหนึงบ่ล่ะครับ
มันปลูกกุหลาบยื่นเดียว
ครับความควันเริ่มเข้า
ส่วนใหญ่นะส่วนค่ากันนั่นแหละนี่นี่นี่
อบแล้วพี่น้องสู้แล้ว
บ่แตกง่าย
อบแล้วสู้แล้ว
รู้เลยบ่
เอาสู้ซอยกันสู้ซอยกัน
อีกดนเดี๋ยวนี้ลุงบาดเย็น
สามผมสามเดียวยัง
เอามันก็ไฟเข้าไปเนาะเอาควนไว้เนาะมันว่าได้นั่น
ควนเอาควน
มันก็บ่ควนเด้นี่
ไฟไว้แห้งไฟขึ้นปากหมดมันเลยเนาะ
จะไปต่ออันทางกัน
ปล่อยคมล่มลูกใหญ่ ที่สุดที่สุดในยโสเนาะครับเนาะ หน่วยใหญ่ที่สุดในยโส
ไม่ถือไม้บาน
นี่นี่ได้ไหม เอาไอ้ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ไม่
ไว้ ครับไว้
เอาไม้มา
ครับไม่เมื่อไว้ ไว้มาเข้าไว้แถวร่มน้ำ
ไปมันก็หมด
นี่ครับเฮาสี ใส่
นี่เป็นของเสียกวาวจุฬาเด้อขาด
อืม
จุดเด้อจุดเด้อกระโพกงาน
ว่ายว่ายว่ายดูแล้วบ่ยันนี่
จุดทูบมันบ่หอดไงที่ทูบ
โอ้ยอย่าจวนเอา
เอ้ามันว่าบ่โดนมันก็เต็มนี่ดิ
บ่เดียวบ่เดียว
อีกเจ้าหน้าที่สิได้ป่วยนี่
มันก็เต็มจู
มันก็หลายอยู่แต่ว่ามันขึ้นไปข้าวเดียวมันก็แตก
ท่านได้เต็มหอด
โอ้ยมาแตกง่ายดอกทูบเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยว่าสินี่จุดรถจุดรถ
จุ มันจูดไว้โพด
ทูบจุดรถ
ทูบมันตัว
เป่าเป่าเป่าเบิด
มันไม่ได้ว่าแตกเขาก็ดับเลยตัว
โดนไม่ได้ทูบ
เลื่อนมันในแมว
เอาดึงดึงแกนี่เขา
เอออันนี้มันบ่โดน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 นี่
เออ
มันบ่ท่านโดนนี่เนี่ยมันมันมันตึงเบิดน้อยคน
โอ้ยเดือดรวดเบิดมันสิเป็นย่ามจูด เบิ่งเนี่ยมันเขาก็ได้เครื่องเดียวนะ มันก็แตกตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่นี่แหละเนาะ
ก้มปิ้วจังหน่อยดีดิ
ไปยุดวัดไต่
เอาเอาลงกันแม่เอาลงกัน
ว่าว่านั่นควรมัน
นั่นเอาเอาลงมาติดกัน
ติดกัน
ได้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 ว่าไปนะ
บ่ได้เดี๋ยวมีแต่สิบนดิบัดไปเลยดิไปเลยดิกันปล่อย
ได้ได้ได้ไอ้พัตเตอร์อยู่ไอ้ไอ้รถไปเอาเนี่ย ฮะ พัตเตอร์อยู่ไทยรถ
แต่รถถึงก็อยู่นี่ก็ยังมาสิคืนเน่าไปเลยดิ
สายมันบ่มีมองแตกดอก
ไม่ได้นี่นี่
เดียวเดียวเดียว
โอ้ย
น้อยน่ะมันสิไปเลยดิมันค่อยมันถึงมันสิขาดออกมันสิขาดไปแล้วรถออก รถนั่นน่ะ
สม
รถรถนั่น
มันจะเข้ากี่ไปไหนเข้ากี่ไปไหน
รถไม่สมเอาไปแล้วดิ
ไปดิไปดิ
ไป
ไป
เออไป
เอาไปแล้วพี่น้อง โคมที่ใหญ่ที่สุด
โอ้ยจะได้กี่กระบอก
จูบก้อนนี่ก็ขาดทั่วละปากไป
ฟังขึ้นไปน้ำมันนี่
เดี๋ยวตะผมน่ะ
โคมที่ใหญ่ที่สุดเอาเอาหัวสักแล้วพี่น้อง หัวสักลงแล้ว
จานของล่ม
ได้ละ
แม่นอยู่ว่าเย็นว่าแม่นลงว่าเย็น
แล้วเล็กน้อยน้ำนั่น
ให้เอารอดอยู่เพียงหัวนี่ก็บ่ลง
ไปแล้วพี่น้องไปอาลาดแล้ว
มันโดดมันโดดลบนี่บัดนี้ มีแต่สิไปแล้วบัดนี้
ลิฟต์แล้วพี่น้อง
สัตว์เด็กกัน มันสิค่ายขวดเอาล่มเขาดิ
ไป
มันมันนครสวรรค์มาลมดีครับ
ห้องตั้งห้องตั้งห้องตั้ง
หน้ากระแดงหน้ากระแดงหน้ากระแดงซ้ำนี่
อ้าวเริ่มตั้งตัวแล้ว
หน้ากระแดง ไปพี่น้องผมเอาขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ โคมที่ใหญ่ที่สุด
แจกแล้วแจกแล้ว
โคมที่ใหญ่ที่สุดในบัตรสร้าง ในตำบลไผ่อำเภอไส้มูลจังหวัดยโสธรพี่น้อง โคมล่มที่ใหญ่ที่สุดขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาหน่วยที่สองพี่น้องหน่วยที่สองบ้ามีบ่หูโอ้ยแลนขี่ข้าดากมาเลย หน่วยที่สอง หน่วยที่สองย่อมกลัวเก่า แต่กะคุณภาพใหญ่ที่สุดในยโสเด้อพี่น้องเด้อ เป็นโคมล่มที่ใหญ่ที่สุดในยโส เออ บ่ท่านได้พี่น้องซ้ำนี่บ่ท่านได้ เอาไปอีกแล้วพี่น้องไปพร้อมเงินอีก สามพัน บาทอีกแล้ว ห้าพัน เอา โอ้มันล่องโรงเรียนนี่แล้วเนาะคันแนวนี่ ไปพี่น้องไปอีกแล้วหน่วยที่สอง
ไปควางว่าวใช่ป่ะโอ้ยใช่เพื่อนลงแล้วตามเบาได้บ้าน ตามเบา
ไปแล้วพี่น้องโอ้ยหน่วยที่สองของเฮา
ตามเบาตามเบา ได้บ้านเนี่ย
หน่วยบังหันไปใส่ล่ะหน่วยบังหัน
น้อยนี่ขึ้นก็ด้วยด้วยที่แรก
ฮอดร้อยเอ็ดแล้วพี่น้องหน่วยบังหัน
แต่ว่าที่ทำไหนแต่ว่ามันขึ้นก็มันขึ้นมันขึ้นดีกว่านะ
เจ้าคือนครสวรรค์ลูกนี่งามครับ
มันขึ้นสูง สูงไว้
อันนั้นมันน้อยดิ
มันลงแห้ง
อันนี้มันคมน้อย อันนั้นมันคมใหญ่
จวดจัดไปพี่น้องผม
คุณมีพันดอก
ครับผม
โอ้ยเมื่อละไฟเพื่อนแล้วเมื่อลงอีกจังน้อยแล้วน้ำมาลดเงินสามพัน
บ่มีใหม่ไปรถล้มบ้า ไปตำรวจ จ้าวัดพระเป่าคุณมีพัน สู้กูว่าเหรอ อีสานบ้าน
ใครใหญ่บ่
ตัวสมศรี
รับไปแม่น่ะ รับไปรับไป
ซุ่มซี่เท่าเด้อพี่น้องนี่ ซุ่มซี่เท่า ไปแล้วว่ามีว่าฮอดกรุงเทพพุ่นละเบิ่งแล้ว กับว่า ใส่ละใส่ละ ใส่ละพี่น้อง ใส่ละความข่อยเสียแล้วบาดนี่ โอ้คุณ คุณพี่น้องผมอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับไปละความเฮา อืม ขับรถตกหนองคายบ่แล้วดอกคือ สวัสดีครับผม